ความรู้จากสำนักงานคลังเขต 8 ในวันนี้ จะเป็นเรื่องของแนวปฏิบัติในการเบิกจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล กรณีที่ผู้มีสิทธิ์เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลศิริราช ปิยมหาราชการุณย์ และศูนย์ศรีพัฒน์ค่ะ โดยโรงพยาบาลทั้งสองแห่งนับว่าเป็นสถานพยาบาลของทางราชการ แต่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการเบิกจ่ายตรง ทำให้ผู้มีสิทธิ์จะต้องสำรองจ่ายไปก่อน แล้วนำใบเสร็จมาขอเบิกเงินจากต้นสังกัด ไม่ว่าจะเป็นกรณีผู้ป่วยนอกหรือผู้ป่วยในค่ะ
สำหรับผู้ป่วยนอก ให้ผู้มีสิทธิ์แจ้งโรงพยาบาล เพื่อลงรหัสรายการอัตราค่าบริการสาธารณสุข และนำไปยื่นเบิก โดยส่วนราชการผู้เบิกจะพิจารณาอนุมัติเบิกจ่ายได้ตามสิทธิ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดค่ะ ในกรณีผู้ป่วยใน ผู้มีสิทธิ์จะต้องยื่นขอเบิกเงิน พร้อมด้วยเอกสารประกอบที่ได้รับจากโรงพยาบาล จากนั้นส่วนราชการผู้เบิกจะต้องดำเนินการขอทำความตกลง โดยหากส่วนราชการตั้งอยู่ในส่วนกลาง ให้ขอทำความตกลงไปยังกรมบัญชีกลาง แต่หากส่วนราชการตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค ให้ขอทำความตกลงไปยังสำนักงานคลังเขตที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นค่ะ
สำหรับสำนักงานคลังเขต 8 จะรับผิดชอบทั้งหมด 7 จังหวัด คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต และระนองค่ะ ดังนั้นทั้ง 7 จังหวัดนี้จะต้องส่งเรื่องมายังสำนักงานคลังเขต 8 นะคะ
และในส่วนของเอกสารประกอบการขอทำความตกลง จะประกอบด้วย 1. สำเนาแบบฟอร์มการบันทึกข้อมูลค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยใน 2. สำเนาใบเสร็จรับเงิน 3. สำเนาใบรายละเอียดค่ารักษาพยาบาล 4. สำเนาหลักฐานการจ่ายเงินจากบริษัทประกัน กรณีมีการเคลมประกัน 5. สำเนาหลักฐานการจ่ายเงินของกองทุนทดแทนผู้ประสบภัย กรณีผู้ประสบภัยจากรถตาม พ.ร.บ. และ 6. สำเนาแบบแสดงเจตนาขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาล กรณีได้รับคำสั่งให้ไปช่วยปฏิบัติราชการค่ะ
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าเป็นการส่งเรื่องเพื่อขอทำความตกลง ไม่ใช่การขอเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลนะคะ หลังจากนั้นกรมบัญชีกลางหรือสำนักงานคลังเขต 8 จะพิจารณาการเบิกเงินตามหลักเกณฑ์และอัตราของ DRG และจะแจ้งให้ส่วนราชการทราบเพื่อดำเนินการเบิกจ่ายตามขั้นตอนต่อไปค่ะ